กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะขอมาพูดถึงพี่อุ๊บวิริยะ และความคืบหน้าคดีน้องชมพู่กันสักหน่อยนะครับ ซึ่งล่าสุดพี่อุ๊บวิริยะนะครับ ก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะครับว่า พร้อมควงแขนหมอปลานะครับ ช่วยทุบพญานาค และตอนนี้นะครับก็ได้ซ้อมมือเตรียมทุบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และถ้าทางหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องมีการออกใบอนุญาตมาให้ทุบ ซึ่งก็อาจจะมีหมอปลา ที่จะเป็นคนไปทุบนะครับ ซึ่งเป็นบุคคลที่เหมาะสมที่สุดที่จะไปทุบพญานาค และทางพี่อุ๊บวิริยะนะครับ ก็ยังได้บอกอีกนะครับว่า ทางหมอปลาจะทุบหัวทุบหาง และเอารถแมคโครนะครับกวาด และพี่อุ๊บนะครับก็บอกว่าตนเองก็จะไปเป็นลูกน้องหมอปลา ซึ่งก็กำลังเตรียมตัวอยู่ และสิ่งที่ทำมันผิดกฎหมาย และก็อยู่ในที่ป่าสงวน ซึ่งจะต้องถูกทำลายถูกทุบทิ้ง เหมือนรีสอร์ทราคาร้อยล้านพันล้าน ที่ปลูกในป่าสงวน ถ้าผิดกฎหมายก็ต้องทุบทิ้ง ซึ่งถ้าพญานาคผิดกฎหมายก็ต้องทุบเช่นกัน เพื่อไม่ให้เกิดข้อคอรหา และต้องเสมอเหมือนเท่าเทียมกัน และพี่อุ๊บเองนะครับก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ว่า ก็ได้ข่าวว่าใกล้เข้ามาแล้วไม่เกิน สิบห้า กุมภานี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหวยจะไปลงที่ใคร ก็ต้องลุ้นติดตามกัน และคนร้ายตอนนี้นะครับก็ร้อนรนดิ้นพล่านแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้คงไม่มีอะไรมากกว่านี้ แต่พี่อุ๊บเองก็พูดอะไรมากไม่ได้ และบอกว่าทางลุงเคยไปออกรายการหนึ่ง ถึงนาทีสุดท้ายถ้าเขาโดนรวบ เขาจะแฉทุกสิ่งทุกอย่าง และพี่อุ๊บก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าลุงอาจจะไม่ใช่คนทำน้อง แต่เขาอาจจะรู้ ซึ่งถ้าทางกฎหมายก็เหมือนเข้าข่ายสมรู้ร่วมคิด กับคนที่รับรู้เหตุการณ์ ของการสูญเสียของน้องครั้งนี้ และพี่อุ๊บก็ได้ทำการซ้อมถือค้อนเตรียมทุบองค์พญานาค ที่ข้างบ้านลุงพลผ่านช่องทาง YouTube ของอุ๊บวิริยะ Channel เพื่อนๆก็ลองไปหาชมกันนะครับ และพี่อุ๊บก็บอกนะครับว่ารอคำสั่งทุบ ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับ ถ้านึกไปถึงช่วงวันที่เคยรักกันกับทางลุงพล ทุกวันนี้ก็กลายมาเป็นศัตรูไม่คุยกัน ซึ่งความสัมพันธ์ดีๆต่อกันนะครับ มันไม่หลงเหลืออยู่แล้ว ถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ